แจ้งข่าวดีค่ะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้นะคะสทค.ออกมาช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฝ่าวิกฤตสวัสดิการในส่วนของโควิด -19 ไปด้วยกันละค่ะโดยจัดการเยียวยาช่วยเหลือจ่ายคนละครึ่งนะคะคุณผู้ชมให้แก่ผู้ที่มาใช้บริการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในส่วนของวงเงินไม่เกิน 5,000 บาทเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมจำกัดเฉพาะ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้นค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงพี่น้องประชาชนฟังทางนี้นะคะในส่วนของการช่วยเหลือบัตรคนจนในครั้งนี้ค่ะช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฝ่าวิกฤตโควิด
ค่ะ
-19 ไปด้วยกันนะคะเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2564 โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะรองโฆษกรัฐบาลได้โพสต์ Facebook ระบุว่าโรงรับจำนำของทางรัฐบาลเนี่ยค่ะจัดโปรจ่ายดอกเบี้ยคนละครึ่งช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสถานธนานุเคราะห์นะคะหรือว่าสทค.หรือว่าโรงรับจำนำของทางรัฐบาล 40 แห่งทั่วประเทศเนี่ยแหละค่ะออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยด้วยการแบ่งเบาภาระรายจ่ายดอกเบี้ยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันโดยได้จัดโปรโมชั่นจ่ายคนละครึ่งนะคะลดดอกเบี้ย 50% แก่ผู้มาใช้บริการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงินจำนำไม่เกิน 5,000 บาทเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม 2564 จำนวน 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ตั๋วรอบจำนำเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมผู้ใช้บริการไม่สะดวกเดินทางมาส่งดอกเบี้ยที่สาขาสามารถส่งดอกเบี้ยผ่านช่องทาง 7-Eleven หรือว่าถุงเงินกรุงไทยเน็กได้นะคะในส่วนของสถานธนานุเคราะห์นะคะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีไม่พักเที่ยงค่ะเปิดทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้หากคนที่ถือบัตรคนจนท่านไหนสนใจก็ 022646266 ค่ะหรือว่าจะติดต่อโดยตรงที่โรงรับจำนำแต่ละพื้นที่ได้นะคะคุณผู้ชมทั้ง 40 แห่งทั่วประเทศอันนี้ก็ถือว่าบอกข่าวให้กับพี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะตอนนี้ทางรัฐบาลช่วยเหลือในเรื่องของการลดดอกเบี้ยคนละครึ่งของคนที่จะรับจำนำในส่วนของโรงรับจำนำของทางรัฐบาลแล้วค่ะหากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ